ดีค่ะทุกคน
น้องไม่รอเลยแม่
โอ้ยรอก่อนมาสวัสดีผู้ชมก่อนเร็วสวัสดีค่ะกันแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาแกะของขวัญกันเย้
เฮ้ยมีดกระเด็นมานี่เลย อันนี้มันคืออะไรเอ่ย
เต่า
ฮะ
เต่าที่ว่าไม่ใช่เต่า
อืม
มันกล่องใหญ่มาก
ใช่อย่าไป
แม่รู้แล้ว
อ้าวลูกอย่าไปเจาะอย่างนั้นเดี๋ยวมันโดนของแล้วพังนะ หนูไม่เจาะอย่างนั้น ไม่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  อันนี้นะคะ ทุกคนมันเป็นมีดเด็กนะคะ ทุกคนมันไม่อันตราย
อะไรกันนะ
อ้าวแล้วเธอเปิดแล้วเหรอ
หนึ่งสองสาม
อุ้ยไม่มีอะไรเลย <laughs>
เป็นกล่องเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ยมาแล้วอ้าว
เฮ้ย โอ้โห
แม่หรอกน้องแบบ
ยังมี ยังมีกล่องอีกชั้นหนึ่งอีกอ่ะ อันนี้ อันนี้มันเป็นกระทะนะคะ
แม่เดี๋ยวรอรอรอน้องก่อนรอน้องก่อน
อุ้ย อุ้ย
ได้เห็นไหมกล่องแล้ว
เดี๋ยวนะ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 ใจเย็นๆ หนูหั่นข้างๆ เลื่อยเลื่อยเลื่อย โอเค อีกข้างหนึ่งค่ะอีกข้าง อ่า เปิดดูสิ โอ้
ชมพู
หม้อน้องซันสีชมพูด้วย ใช่ โอ้ ออกมาแล้วทุกคน ดูดิน่ารักมาก สีชมพูด้วย
เข้ากันเลยเนี่ย
ฮะ ไป งั้นเดี๋ยว เรา
มีหมวกไหมแม่
<laughs> พร้อมจะทำกับข้าวยังคะ
พร้อมแล้ว
อยากไปทำยัง
พร้อมแล้ว
ไปโอเคงั้นสำหรับวันนี้
หนึ่งชั่วโมงแม่
ลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวน้องซันขอไปทำกับข้าวก่อน บ๊ายบายเพื่อนๆกันเลยมิซัน บ๊ายบาย มองกล้องด้วยสิพี่ซัน บ๊ายบายพูดดีๆค่ะ
บ๊ายบาย กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
ดูพี่ซิน
ใช่หมวกไหมค่ะ หัวไปอีก
บ๊ายบาย
ดัง